ครับสวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ทุกคนนะครับผมผมบ่าวไก่ครับ วันนี้ก็มาพบเจอพี่น้องเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาไล่เหมือนเดิมนะครับ มาดูมันสำปะหลังเหมือนเดิมนะเพราะว่าเกษตรไก่ทำการเกษตรเป็นเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับผม การทำมันสำปะหลังระบบผู้จัดการมันครับทฤษฎีใหม่เนาะ ตอนนี้ก็จะมีข่าวดีมาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับทาง YouTube เนาะคนไหนที่ติดตามอยู่นะครับตอนนี้มีโครงการดีออกมาจ้ะพี่น้องนะ จะเป็นโครงการอะไรพี่น้องก็พยายามพยายามกดติดตามบ่าวไก่ไว้นะครับ ว่าจะมีโครงการดีๆอะไรออกมาให้กับพี่น้องเราทุกคนนะครับที่สนใจอยากจะทำระบบผู้จัดการมันเนาะ วันนี้ก็บ่าวไก่พาพี่น้องมาดูอีกต้นนึงนะครับ ที่เป็นมันที่ของบ่าวไก่วิจัยเองเนาะ วิจัยเองและพัฒนาขึ้นเองนะครับว่า จะขนาดไหนเนาะอายุของน้องเขาก็ประมาณสิบเดือนนะครับไม่ได้โกหกอายุนะครับเพราะว่ามีวันที่ยืนยันจริงๆนะครับแต่อยู่ใน Facebook ของ บ่าวไก่เองนะครับผม ต้นนี้ก็ปลูกวันที่สิบห้านะฮะสิบห้ามีนาคมนะครับไม่ใช่ต้นต้นที่แล้วนะต้นที่แล้วต้นนู้นก็จะปลูกเมษานะครับต้นนี้ปลูกมีนานะครับปลูกก่อนหนึ่งเดือนนะครับ จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องทาง YouTube เรานะครับไปรับชมกันเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับว่า จะถูกใจพี่น้องเราไหม <laughs> พามาเที่ยวเหมือนกันพี่น้องนะเออเที่ยวเหมือนเดิม นี่นะครับ โชวาบเห็นไหมฮะ เนี่ยต้นนี้นะครับสิบอ่า สิบห้าสิบห้ามีนาคมนะฮะ นี่นะต้นนี้นะฮะ หกพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนี่ฮะ ขนาดหัวก็นี่ฮะพอได้ไหมครับ นี่ฮะ ขาเลยนะครับผม นี่ฮะตัวพัฒนาสายพันธุ์นะครับตัวนี้นะฮะ น้องคนไหนทาง YouTube สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางเกษตร ทางบ่าวไก่ได้เนาะ เบอร์บ่าวไก่ก็เบอร์ศูนย์แปดสองนะครับสองสองห้าสามหกหนึ่งสามนะครับบ่าวไก่กำแพงเพชรนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับวันนี้บ่าวไก่ก็ประมาณนี้พี่น้องอย่าพบเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ่าวไก่จะไปทำอะไรพี่น้องนะ ติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ subscribe ไว้พี่น้องนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ